ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสิ่งที่แฟนๆ ที่ชื่นชอบ สมรรถนะ และคนรักการขับขี่แบบออฟโรดกำลังตื่นเต้นกันอย่างเงียบๆนั่น ก็คือ Toyota Hilux GR Sport ปี สองพันยี่สิบหก นี่ ไม่ใช่แค่การปรับโฉมรถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่มันให้ความรู้สึกเหมือน Toyota กำลังผลักดัน Hilux ไปสู่ดินแดนที่ดุดัน และเร้าอารมณ์มาก ขึ้นในขณะที่ยังคงรักษาความแข็งแกร่งระดับตำนานเอาไว้ จากภายนอกทัศนคติของ GR Sport นั้นชัดเจน ในทันทีด้านหน้าดูใหญ่ขึ้นและมั่นคงขึ้น ด้วยกระจังหน้าที่โดดเด่น รายละเอียดสีเข้ม และท่าทางที่ดูแข็งแกร่งขึ้นบ่งบอกว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อการขับขี่อย่างหนักหน่วงความสูงของตัวรถดูมีจุดประสงค์ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่เพื่อความมั่นใจในการขับขี่แบบออฟโรดอย่างแท้จริง ล้อขนาดใหญ่ รายละเอียดที่ได้รับ แรงบันดาลใจจากกีฬาและตรา จี อาร์ ที่ดูเรียบง่ายให้ความรู้สึกถึงสมรรถนะระดับพรีเมียม โดยไม่ตะโกนเสียงดังเกินไปเหมือนเป็นความลับที่เฉพาะแฟนตัวจริงเท่านั้นที่จะรู้ ก้าวเข้าไปข้างในแล้ว เรื่องราวก็ดำเนินต่อไปห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกที่เน้นผู้ขับขี่มากขึ้นด้วยเบาะนั่งสไตล์สปอร์ตที่ช่วยยึดคุณไว้ไม่ว่าคุณจะขับบนทางหลวง หรือลุยภูมิประเทศที่ขรุขระวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็ประณีตมากขึ้น ผสมผสานความทนทานเข้ากับความสะดวกสบายให้ความรู้สึกว่าโตโยต้าต้องการให้ Hilux คันนี้ถูกใช้ งานไม่ใช่แค่ชื่นชมเทคโนโลยีก็ฉลาดขึ้นเช่นกันด้วยระบบสารบันเทิง ที่ได้รับการอัปเดต การเชื่อมต่อที่ดีขึ้น และฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทำงานอย่างเงียบๆในเบื้องหลัง สิ่งที่น่าสนใจจริงๆ คือส่วนใต้ตัวถังแม้ว่าโตโยต้าจะเก็บรายละเอียดไว้เป็นความลับแต่ความคาดหวังชี้ไปที่ระบบส่งกำลังที่ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งได้รับการปรับแต่งมา โดยเฉพาะสำหรับเอกลักษณ์ของ GR Sport การปรับแต่งระบบกันสะเทือนที่ดีขึ้น การตอบสนองของพวงมาลัยที่คมชัดขึ้น และฮาร์ดแวร์ออฟโรดที่ได้รับการปรับปรุงทำให้ Hilux คันนี้รู้สึกมีชีวิตชีวามากกว่าที่เคยมันไม่ใช่เรื่องของการเป็นรถกระบะที่เร็วที่สุด ในทางทฤษฎีแต่เป็นเรื่องของการควบคุมความมั่นใจ และความน่าเชื่อถือที่แข็งแกร่งของโตโยต้าที่คุณสามารถ ไว้วางใจได้ทุกที่ สิ่งที่ทำให้ Hilux GR Sport ปี สองพันยี่สิบหก พิเศษ คือความสมดุลมันยังคงเป็นรถใช้งานหนักเมื่อคุณต้องการยังคงเชื่อถือได้ ในการเดินทางไกลแต่ต่อ